Radio Modern Wave สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน คลื่นแห่งข่าวสาร ความรู้ ความสุข และความบันเทิงสำหรับทุกท่าน
แผ่นดินทองของไทยคือนาน แต่โบราณชื่อนันทบุรี
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ ผู้ว่ามาแล้ว
ผู้ว่ามาแล้ว
พบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นายเสนีจิตตเกษม พร้อมทั้งฟังนโยบายสำคัญความก้าวหน้าการทำงานราชการทุกภาคส่วนได้ทุกวันอังคารของสัปดาห์ เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาทางสวทน่าน 94.75 เมกะเฮิรตซ์เว็บไซต์
94.75 เมกะเฮิรตซ์
www.nanradio.net ทางเคเบิลทีวีท้องถิ่น พื้นที่อำเภอปัว อำเภอเวียงสา และอำเภอนาน้อย
และสถานีวิทยุในจังหวัดน่าน อาทิ ธนัญชัยเรดิโอ ข้าวบอยเรดิโอ วิทยุคนเมืองน่าน คนฮักนาเหลือง ทุ่งสีทองเรดิโอ คนรักเสียงสา สหกรณ์การเกษตรเวียงสาจำกัด วิทยุเพื่อความมั่นคงนาน้อย ชุมชนคนนาหมื่น วิทยุเพื่อความมั่นคงขุนปัว อาแฮมเรดิโอ ชุมชนทุ่งช้าง วิทยุชุมชนคนเมืองสวด อาเรดิโอ วิทยุกองทุนหมู่บ้าน และเสียงตามสายเทศบาลเมืองน่าน
เราชาวน่านรักชาติศาสน์กษัตริย์ จังหวัดน่านเกียรติ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับพบกับผมเสนีติตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประจำทุกเช้าวันอังคาร 6 นาฬิกา เป็นต้นไปจนถึง 7 นาฬิกาก่อนการถ่ายทอดสดสัญญาณจากกรุงเทพมหานครนะครับ เติมสุขในยามเช้าด้วยข้อมูลข่าวสารในรายการนี้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน ระบบ FM 94.75 เมกะเฮิรตซ์ ท่านที่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถรับฟังรายการที่ออกอากาศไปแล้วย้อนหลัง ได้ที่เว็บไซต์ของสวท น่าน radio.net หรือเว็บไซต์ของจังหวัดน่าน น่าน .go.th ขอบคุณพี่น้องวิทยุชุมชนเสียงตามสาย หอกระจายข่าวทุกแห่ง ในเขตจังหวัดน่าน ทั้งท้องถิ่นและท้องที่ที่ถ่ายทอดสัญญาณ รายการนี้ ไปยังท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่รับฟังอยู่ทั้งในจังหวัดน่านและจังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งท่านที่ฟังทางออนไลน์ ในหลายๆประเทศนะครับ ที่ทราบมาก็มี จากประเทศเดนมาร์ก จากประเทศอังกฤษนะครับ ก็กำลังฟังรายการนี้ และท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามา แสดงความคิดความเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรายการนี้ได้ ทางหมายเลขโทรศัพท์ 054773949 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีท่านผู้ฟังโทรเข้ามา เรื่องเกี่ยวกับการออกสปก.และการยกเลิกสปก.เดี๋ยวมีคำตอบในช่วงท้ายครับ และในช่วงแรกก็จะมีเรื่องของ เหตุการณ์ปัจจุบัน เกี่ยวกับเรื่องของ การที่ตำรวจตระเวนชายแดน ของเรา ถูกทางสปป.ลาว ควบคุมตัว ที่ผ่านไปก็มีเรื่องของมหกรรมเครื่องเงินน่าน ท่านผู้ฟังที่อยู่ตามชายแดน ก็ จะมีเรื่องของ การไฟฟ้าฝ่ายผลิต จะมีการวางเสาพาดสายส่งแรงสูงนะครับ ไปในพื้นที่ แล้วก็ยังมีเรื่องของโลกของกวางสิ้นป่าสิ้นกวาง ทูตการค้าจีนมาพบผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็มีเรื่องของแนวโน้มในการพัฒนาจังหวัดน่าน รวมทั้งการส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจ 5 ชนิดในจังหวัดน่านในช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปในเรื่องวันนี้ในอดีตก่อนนะครับ เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2413 ที่มลรัฐ ไวโอมิง ซึ่ง เป็นมลรัฐแรกในสหรัฐอเมริกา ที่ได้ให้สิทธิในการเลือกตั้งแก่สตรี สตรีคนแรกที่ได้รับสิทธินั้นนะครับก็คือ ลุยซา สเวน จากเมืองลารามาย เมื่อ100 กว่าปีมาแล้วนะครับการให้สิทธิสตรีในการเลือกตั้งครั้งแรกของโลกที่สหรัฐอเมริกา สำหรับประเทศไทยนั้นผู้หญิงไทยก็มีสิทธิในการออกเสียงเลือกตั้ง มีส่วนร่วมทางการเมือง มาตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครอง เมื่อปีพ.ศ. 2475 ผู้หญิงไทยที่รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คนแรกและครั้งแรก ในปีพ.ศ. 2492 มีการเลือกตั้งทั่วไปในครั้งนั้นนะครับ ก็คือคุณอรพินชัยการ ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนั้นแล้วต่อมานะครับผู้หญิงไทยก็มีบทบาท มาตลอดระยะเวลา และเรายังมีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิงท่านแรกของไทยคือผู้ใหญ่สมทรงสุวพันธ์ ได้รับการเลือกตั้ง เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลบางนกแขวกอำเภอบางคนที สมุทรสงครามเมื่อปีพ.ศ. 2525 2529 ก็มีผู้หญิงไทยเป็นนายอำเภอหญิงคนแรก เป็นนายอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามคือคุณประสมดำริชอบปัจจุบันท่านเกษียณอายุไปแล้วนะครับ และก็ผู้ว่าราชการจังหวัดหญิงคนแรก ของไทยก็คือดร.คุณหญิงจรัสศรีทีปิรัตน์ ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ท่านผู้นี้ก็คือผู้ริเริ่มโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อการพัฒนา ซึ่งปัจจุบันนี้จังหวัดน่านก็มีนะครับโครงการจัดรูปที่ดิน สัปดาห์ที่แล้วผมพูดไปแล้วนะครับ ขณะนี้บทบาทของสตรีไทยเป็นที่ทราบกันดีว่าประเทศไทยเรา มีสุภาพสตรีเป็นนายกรัฐมนตรีคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร แล้วก็ยังมีบทบาทของสตรีในเรื่องของการเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับนายอำเภอ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดคนปัจจุบันก็เป็นสุภาพสตรี แล้วก็ยังมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกรรมการหมู่บ้านเดี๋ยวนี้สตรีเข้ามามีบทบาทมากทีเดียวนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันว่า สาเหตุหนึ่งนะครับก็คือ สาเหตุที่ประชากรเนี่ยนะครับเวลานี้ผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย นะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งแต่ว่า บทบาทสำคัญก็คือปัจจุบันนี้ผู้หญิงหรือสตรีนี่เก่งนะครับแล้วก็ สามารถบริหารบ้านเมืองเนี่ยได้ดีมีบทบาททั้งในวงการเมืองการค้าเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวนี้ สุภาพสตรีเรียนกันสูงมากนะครับก็มีบทบาท เป็นผู้นำประเทศไทยด้วยนะครับ เรื่องของ เมื่อสักครู่ผมพูดถึงเรื่องของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับที่ ถูกทาง สาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาวควบคุมตัวไปก็สืบเนื่องจากเมื่อวันที่30สิงหาคม ที่ผ่านมาทางร้อยตชด324ร่วมกับอุทยานแห่งชาติแม่จริม ก็จัดชุด ปฏิบัติการตรวจภารกิจหลักเขตแดนในพื้นที่อำเภอแม่จริม ก็ลาดตระเวนไปตาม หลักเขตแดนซึ่งปักอยู่บริเวณสันเขา การลาดตระเวนก็อยู่ใน เขตไทยนี่แหละครับ ก็มาจนถึงวันที่31สิงหาคม จนรุ่งเช้าวันที่1กันยายน ก็ยังออกปฏิบัติภารกิจต่อ แต่ปรากฏว่าพอเช็คกำลังพล ดาบตำรวจชายเสนาก็พลัดหลงกันไป พร้อมอาวุธประจำกายนะครับโดยไม่ทราบสาเหตุ ทางจังหวัดน่านก็ได้ทำหนังสือยืนยัน ไปทางแขวงชัยบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ต่อกัน ขณะนี้ทางแขวงชัยบุรีก็ได้รับหนังสือแล้ว แต่เนื่องจากว่าเป็นกำลังพลที่ติดอาวุธ จึงต้องมีการสอบสวน เพื่อที่จะให้ทาง หน่วยเหนือได้สั่งการนะครับ เรื่องนี้ขณะนี้นะครับก็ เป็นที่เข้าใจอันดีต่อกันนะครับ ทาง แขวงชัยบุรีก็ดูแล เจ้าหน้าที่ของเราเป็นอย่างดี และก็มีทางเจ้าหน้าที่จากโรงไฟฟ้าหงสาเป็นผู้ประสานงานดูแลกันอยู่ ซึ่งก็คาดว่าในสัปดาห์นี้นะครับ ทางลาวก็จะ ปฏิบัติตามขั้นตอนแล้วก็จะปล่อยตัวก็คือการสอบสวน แล้วก็ให้ทางอัยการสูงสุดของลาวได้พิจารณา ก็เป็นไปตามบทบันทึกรายงานการประชุมที่ทางจังหวัดน่านได้ทำบันทึกรายงานการประชุม ร่วมกับ แขวงชัยบุรีในเรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดน ในกรณีที่มีเจ้าหน้าที่ ทั้งสองฝ่ายปฏิบัติงาน ก็จะต้องแจ้งให้ทราบและก็กรณีที่มีการ พลัดหลงเข้าไปก็ ให้มีการปฏิบัติด้วยการ แจ้งให้ทราบแล้วก็มีหนังสือยืนยันกัน ก็เป็นไปตามความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะครับท่านผู้ฟังครับ แล้วก็ทางลาวเองก็ให้เกียรติประเทศไทยเรา เราก็มีเจ้าหน้าที่ประสานงานกันทุกระดับนะครับตั้งแต่ระดับท้องถิ่น จนถึงระดับจังหวัด ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราได้มีการประสานงานตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ฟังครับ ไปในเรื่องที่ผ่านไปกันบ้างนะครับเรื่องของมหกรรมเครื่องเงินน่านครั้งที่1ที่จัดบริเวณข่วงเมืองนะครับ เรื่องเครื่องเงินน่านนี่นะครับ ปรากฏว่าในขณะนี้เป็นที่สนใจ สำหรับคนที่ อยากจะมีเครื่องเงิน และคนที่ ไปดูงานนี้ นะครับ ปรากฏว่างานนี้ประสบความสำเร็จด้วยดีครับภายในงานก็มีผู้ประกอบการทั้งหมด126ร้าน นำเครื่องเงินมา แสดงมาจำหน่ายนำผลิตภัณฑ์เครื่องเงินราคาแพงจนถึงราคาถูก เป็นเครื่องประดับ และก็มีทั้งขนาดแพงที่เป็น ทำพิเศษเช่นอ่างเงิน ซึ่งประกอบด้วยลวดลายนกหงส์เกาะกิ่งไม้ราคา 300,000 กว่าบาทมาชมกัน มีนกยูงรำแพน นกยูงชุบทองตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้มาเลือกซื้อเป็นอย่างมาก เครื่องเงินน่านนั้นมีชื่อเสียงตั้งแต่ราชสำนักน่านนะครับ แล้วก็ต่อมาก็มีชาวเมียนเนี่ยนะครับ แล้วก็ชนกลุ่มน้อยอพยพเข้ามาอยู่ในจังหวัดน่านมาตั้งแต่โบราณกาล ก็นำเอาความรู้เอาศิลปะมาผสมผสาน กับเครื่องเงินราชสำนักกลายเป็นเครื่องเงินน่านที่มีเอกลักษณ์เป็นหนึ่งเดียวในโลก ก็สามารถทำเงินรายได้นะครับจัดงาน2วันก็ได้ถึง 1,200,000 บาท นะครับมีตั้งแต่ราคา50 บาทขึ้นไป นะครับแล้วก็จะมีการจัดการแสดงแฟชั่นโชว์ 25 คอลเลกชันเครื่องเงินแล้วก็นำผ้าลายน้ำไหลเมืองน่านมาประดับ โดยนางแบบคุณกวินตราโพธิจักรหรือน้องแก้มมิสไทยแลนด์ยูนิเวอร์สนะครับเป็น นางแบบ โชว์แฟชั่นร่วมกับนางแบบอื่นๆก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่เราเห็น ความสวยงามของเครื่องเงิน และก็สวยงามของผ้าน่าน เป็นที่สนใจกันมากซึ่งคิดว่าความสำเร็จในการจัดงานปีนี้นะครับ ก็จะช่วยกระตุ้นทำให้เศรษฐกิจจังหวัดน่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของเครื่องเงินเรื่องของผ้าเรื่องของ สถานที่ท่องเที่ยวของเรานะครับ ในอนาคต เครื่องเงินน่าน ผลิตภัณฑ์จังหวัดน่าน